มะม่วงสามรส <laughs>
ใบติดน้ำ
สวย เก็บไปเป็นของฝาก <laughs> เจ้าของกินบ่แซ่บ <laughs> ก็เลยเอาให้เพิ่นนะ
เอาไปวัด
<laughs> มะม่วงกิมหงจ้าสามรส มันไม่อร่อยเลยจะเก็บให้ เป็นของฝากกับเก็บไปวัด <laughs> อย่างนี้ ถือให้หน่อย ถ่ายมาแต่พุ่นละ
เดี๋ยว
เก็บมะม่วงกิมหงกันจ้า มะม่วงใหญ่ มะม่วงสามรส เอาไปกินดิบ กินสุกไม่อร่อย เอาไปฝากเขา มันไม่อร่อยเลยเอาไปฝากเขา คนแก่ไม่กินดิบ มันบ่แซ่บเลยเอาไปวัด <laughs> มันบ่แซ่บเอาไปวัด สวยจ้าสวย ไม่ต้องเก็บไปเบิดก็ได้ดอกเนาะ ไว้ เผื่อปีนี้มันสุกอร่อยดิ
นั่นล่ะพอพอ
เดี๋ยว ไปเผื่อแม่ด้วย ปีนี้มันสุกอร่อย แค่นี้แหละ กิมหงค่ะ มะม่วง